ทีมช่างเราอยู่ที่บ้านโนนลาสีตำบลโนนลาสีอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ เรามารื้อปากรถเกี่ยว รุ่น DC 70 ไปขยายปากเป็น 95 ลูกดาว 6 แฉกแต่งครบเซตค่ะ รถของป๋าสรรเสริญค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ อำเภอวาปีปทุม แล้วก็ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกันต่อค่ะ นี่ก็เป็นคันที่สองนะคะ ที่เรามารื้อปากรถเกี่ยว อยู่บ้านหนองม่วง ตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ 70 ขยายปากเป็น 95 แต่งครบเซตค่ะ เกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาโทสเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาคันที่3ต่อนะคะ ทีมช่างเราก็กำลังเอาปาก ขึ้นรถนะคะเอาปากขึ้นรถแล้วก็เอาคอขึ้นรถค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-626-3232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ มาเป็นครอบครัวเกี่ยวดันพันไร่กับเราค่ะ หรือปากคันที่3ค่ะ แต่เป็นคันที่2ของเสี่ยบุญจันทร์ค่ะเจ้าของเดียวค่ะ ที่2เองนะคะ คันนี้ก็ขยายปากจาก70เป็น95แต่งครบเซตเหมือนกันค่ะ เกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาทุกสเตอร์ค่ะ คันนี้ก็เป็นคันที่4เป็นรถของป๋าผิน บ้านโนนขวาวน้อย ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ คันนี้ 70 ขยายปากเป็น 95 เกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาโทสเตอร์แต่งครบเซตค่ะคันนี้ เป็นคันสุดท้ายของเรานะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-626-3232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ